เสร็จแล้วเนาะวันนี้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคุณครูจอยในรายวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมวงกลม และก็วงรีครั้งที่ 1 นะคะ ซึ่งครูจอยเคยพูดให้ฟังแล้วนะคะว่ารูปต่างๆ เหล่านี้เราเรียกเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์จะเป็นรูปเลขาคณิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมผืนผ้า สามเหลี่ยม วงกลม วงรีนะคะบนโต๊ะต่างๆ เหล่านี้นะคะ จะมี ขนาดต่างกันนะคะ แต่รูปนะคะที่เรามองเห็นสี่เหลี่ยมก็คือจะมีเส้นทั้ง4เส้นมาประกอบกันประกบกันขึ้นมานะคะ เพื่อ เห็นไหมคะจะเกิดมุมอยู่ทั้งหมด4มุม มีเส้น4เส้นมุม4มุมเราจะเรียกว่าสี่เหลี่ยม ถ้าสามเหลี่ยมก็จะมีเส้น3เส้นมุม3มุมนะคะ เราจะเรียกรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมจะมีเส้นทั้งหมด3เส้น มุม3มุม สี่เหลี่ยมจะมีเส้นทั้งหมด4เส้น มุม4มุมนะคะ ซึ่งตัวนี้เราจะพูดกันในคลิปถัดไปอีกนะคะ ส่วนวงกลม นะคะ วงกลมเราก็จะมองเห็นเป็นกลมๆ วงรีก็จะเหมือนไข่ยาวๆหน่อยนะคะ ถ้าวงกลมและวงรีจะไม่มีเหลี่ยมนะคะ เราลองไปดูนะคะว่า รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ดูสิคะว่า ไม่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม รูปเล็ก รูปใหญ่ ขนาดต่างกัน เบียวด้านซ้าย เบด้านขวานะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้ามี4เส้น4มุม เราจะเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยม ทั้งนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูที่รูปสามเหลี่ยม นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมด้านเท่า หรือว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมต่างๆเหล่านี้นะคะ นักเรียนสังเกตง่ายๆ จะมีทั้งหมดเส้น3เส้น มุมที่เกิดจากในนี้ก็คือ3มุม เราถึงจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยม ถ้าเกินจากนี้ไม่ใช่นะคะ รูปสามเหลี่ยมจะมีเส้นทั้งหมด3เส้น แล้วก็มุม3มุม ก่อนหน้านั้นเป็นรูป สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ มีเส้น4เส้น มุม4มุมนะคะ ต่อไปเรามาดูวงกลม นะคะ วงกลมดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงกลมเล็ก วงกลมใหญ่ วงกลมขนาดกลางต่างๆ ถ้ามีรูปทรงกลมๆ เราเรียกว่าวงกลมนะคะ ที่อยู่รอบๆตัวนักเรียน สิ่งที่นักเรียนมองเห็นเป็นวงกลมอย่างเช่นอะไรคะ พัดลม นาฬิกาที่เป็นวงกลมใช่ไหมคะ ข้างนอกก็จะเป็น ถ้ากลางวันก็จะเป็นดวงอาทิตย์ กลางคืนที่มองเห็นก็จะเป็นดวงจันทร์ ตอนที่เต็มดวงก็จะเป็นวงกลมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรูปวงรี นะคะ วงรีไม่ว่าจะเป็นวงเล็กวงใหญ่ตะแคงข้างซ้ายข้างขวานะคะ สิ่งต่างๆที่เด็กๆมองเห็นได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ตัวเด็กๆเลยคืออะไรเอ่ย คือไข่ใช่ไหมคะ จะเป็นคล้ายๆลักษณะของรูปวงรีนะคะ ครูจอยให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ในกรอบนี้มีรูปภาพรูปเรขาคณิต ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรีนะคะครูจะให้เด็กๆทำอะไร ให้ระบายสีวงกลมด้วยสีแดง สามเหลี่ยมระบายด้วยสีเขียว แล้วก็สี่เหลี่ยมระบายด้วยสีน้ำเงิน วงรีระบายด้วยสีเหลือง แล้วเรามาดูสิคะว่าในกรอบตัวนี้ครูจอยให้รูปเรขาคณิตที่เป็นรูปทรงต่างๆรูปต่างๆ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม แล้วก็วงรีมาทั้งหมดอย่างละกี่รูปนะคะ ดูสิคะว่านักเรียนจะแยกได้ไหมนะคะ อย่าลืมนะคะ วงกลมระบายด้วยสีแดง สามเหลี่ยมระบายด้วยสีเขียว สี่เหลี่ยมระบายด้วยสีน้ำเงิน วงรีระบายด้วยสีเหลืองจำได้ไหมคะ วงกลมระบายด้วยสีแดง สามเหลี่ยมระบายด้วยสีเขียว สี่เหลี่ยมระบายด้วยสีน้ำเงิน วงรีระบายด้วยสีเหลืองนะคะเสร็จแล้วเด็กๆมานับดูนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยมมีทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย1 2 3ใช่ไหมคะ ต่อไปสามเหลี่ยมมีทั้งหมดที่ระบายด้วยสีเขียว1 2นะคะ วงกลมระบายด้วยสีแดงมี1รูป แล้วก็วงรีมีทั้งหมด2รูป เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆระบายสีถูกเนี่ยเราก็จะสามารถมองออกจำได้ไหมคะ สี่เหลี่ยมมีเส้นทั้งหมด4เส้นมุม4มุม สามเหลี่ยมเส้น3เส้นมุม3มุม วงกลมแล้วก็วงรีนะคะ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ เช่นเป็นเห็นไหมคะ มี4เส้นแล้วก็4มุม สามเหลี่ยมมี3เส้นมาต่อกันแล้วก็3มุม วงกลมแล้วก็วงรีนะคะ ให้เด็กๆฝึกมองสิ่งของรอบตัวนะคะ ว่าอะไรที่เด็กๆสามารถมองเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมแล้วก็วงรีได้บ้างนะคะ แล้วเรามาพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ